สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับรายการ iReview อีกแล้วนะครับ วันนี้มีโทรศัพท์มือถือที่เป็น Windows Phone ครับ ก็คือ Nokia Lumia 930 Nokia Lumia 930 มีอะไรใหม่บ้างเนี่ยก็คือมันจะมาพร้อมกับ CPU ตัวใหม่นะครับ ก็คือมาเป็น Snapdragon 800 นะ Quad-core 2.2 กิก RAM 2 กิกครับ แล้วก็ROM ข้างใน 32 กิก แล้วที่สำคัญมันใส่ Micro SD card ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวมันเองก็จะมีความจุได้แค่ 32 กิกเท่านั้นเองครับ ทีนี้เนี่ย ความลื่นของมัน ปกติสำหรับใครที่เป็นแฟนๆ Windows Phone ก็รู้อยู่แล้วนะครับ การใช้งานโดยปกติทั่วไปเนี่ยตัวมันเองค่อนข้างจะลื่น ไม่ว่าเราจะเข้าเนี่ยครับ Facebook ครับ Facebook เนี่ยถ้าใครใช้รุ่นอื่นๆที่เป็น RAM 512 แล้วกระโดดข้ามมาเป็น2กิกเลยเนี่ยจะเห็นผล เพราะอย่างเครื่องเก่าที่ผมใช้อยู่เนี่ยคือ Nokia 620 ตัว Nokia 620 เวลาที่เราใช้เนี่ยเวลา ต่างๆเนี่ยอาจจะมีอาการติดแหลกนิดหน่อย แต่ก็ถือว่าเร็วอะครับ ไม่ได้แตกต่าง ทีนี้เมื่อมาเป็นตัวLumia 930 ที่เป็นแรม2กิกแล้ว ความรู้สึกก็คือลื่นขึ้น ไวขึ้น แต่สัมผัสทุกอย่างก็ลื่นไหล เวลาที่เราจะเปลี่ยนไปแอปอื่นต่างๆเนี่ยก็ทำงานได้เร็วขึ้น เห็นได้ชัดเวลาที่เราเข้าพวก จาก IE ครับ เข้าเบราว์เซอร์ทั่วไปเนี่ย เข้าเบราว์เซอร์ทั่วไปเราจะเห็นชัดได้เลยว่ามันมาเร็ว ค่อนข้างทำงานได้เร็วมากนะครับ ทีนี้ โอเค ฮะ เดี๋ยวผมลองเข้าตัว Explorer นะครับ หน้าตาการแสดงผลเนี่ยก็คืออย่างที่เห็นเลย มันจะมาเร็วขึ้นมาปื้ดหนึ่ง แล้วก็แสดงครบทุกอย่างนะครับ มาแสดงผล ลื่น เหมือนเราดูอยู่บนหน้าจอ Computer PC Windows ปกติ เลย ทีนี้ตัวมันเอง ปืดปืด แต่ตัวมันเบราว์เซอร์นี้ ไม่สามารถจะเล่นแฟลชได้นะครับ ก็จะเป็นเบราว์เซอร์ใน IE บน Windows Phone เห็นไหมครับ พวกแฟลชต่างๆก็จะไม่เล่น แต่จากการได้ลองใช้งานแล้ว รู้สึกว่าลื่นไหลนะครับ ลื่นไหลสมกับที่มันเป็นแรม2กิก ทีนี้ด้วยความที่ มันเป็น อีกส่วนหนึ่งที่หลายคนมองก็คือมันมีกล้อง ที่เป็น PureView แต่จากที่ได้ลองเล่นแล้ว ตัวกล้องนะครับ ตัวกล้อง Camera รู้สึกว่าไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ เพราะว่าตัวมันเป็น PureView แล้วก็เลนส์เป็น Carl ZEISS แต่ภาพที่ได้ออกมาอย่างที่เห็นนะครับ ภาพนี้เป็นภาพที่ผมถ่าย ตอนแถลงข่าวงานแถลงข่าวของโดมนะครับ ก็เปิด Nokia Camera ขึ้นมาแล้วกดถ่ายเลย แตะโฟกัส ที่หน้าของโดม ทีนี้ก็อย่างที่เห็น คือตัวสีครับ สีนี่คือไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ผมถ่ายแค่เป็น JPEG 5 ล้านพิกเซลเท่านั้นเอง ตัวมันก็สีเป็นอย่างนี้ ซึ่งเวลาที่เราตอนที่เราดูตรงหน้าจอ ถือว่า หน้าจอตัว 930 นี่เป็น AMOLED นะครับ OLED ตัวมันจะดูค่อนข้างจะสีสันฉูดฉาด นะครับ พอมันสีสันฉูดฉาดแล้วเนี่ย พอดูออกมาตอนแรกเราดูในตัวเครื่องเราก็ถือรู้สึกว่าเฮ้ยสีมันก็สวยนะ แต่พอมาดูในความเป็นจริงในจออื่นแล้วเนี่ย สีมันดูตุ่นๆ ดูไม่สดใส ดูออกเข้มเกินไปอะไรเงี้ยครับ แล้วพอเวลาเราปรับ ใน Nokia Lumia ให้มันดูแบบปรับ over exposure หน่อยนะคือชดเชยแสงให้มันสว่างไปหน่อย มันก็สว่างไปแล้วมันก็ดูสีก็แปลกๆ เพราะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ยังถือว่าไม่ประทับใจในเรื่องกล้องเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับพวก รุ่นสูงๆ 1520 แล้วเนี่ย อะไรต่างๆ มันก็จะดูดีกว่าอย่างเงี้ยคือซึ่งแบบอย่างที่ผมใช้ตัว 620 มาเนี่ยตัวกล้องมันผมรู้สึกว่าเฮ้ยสียังสวยกว่านะ <laughs> สียังสวยกว่าอย่างเงี้ย ส่วน AnTuTu ผล test benchmark อย่างที่เห็นนะครับ คือตัวคะแนนเนี่ย สำหรับ Windows Phone แล้วเนี่ยยังถือว่าไม่ได้สวยหรูเท่าไหร่ เพราะคะแนนสกอร์ ได้แค่ 26,213 ซึ่ง 26,213 เนี่ย เมื่อเทียบกันแล้วคือตัวมันเป็น Quad-core Snapdragon นะ 800 ถ้าเอาตัวนี้ไปอยู่ในฝั่งของ Android มันก็จะได้คะแนนเยอะกว่านี้อีก ทั้งที่มันแรม2กิกด้วย ทีนี้ เดี๋ยวผมจะลองเล่นเกมนะครับ เล่นเกม Asphalt 8 ให้ดู ซึ่งอย่างที่ผมลองเล่นประทับใจ ตัว Nokia 930 ให้ภาพที่เป็นเกม 3 มิติเนี่ย ได้สวยเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี้เราจะเล่นด่านโตเกียวนะครับ อย่างที่เห็นเลย เห็นไหมแสงเงาบนพื้นสวยงามง่า เห็นไหมเงาสะท้อนบนพื้นถนนนะครับ เม็ดละอองน้ำต่างๆ ว้าว สวยเลย <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้องยอมรับครับคือตัวลำโพงของตัว 930 ให้เสียงออกมาดีทั้งที่มีลำโพงแค่ตัวเดียวนะด้านเดียว แต่ก็ให้เสียงที่มีมิติครับ ทั้งเสียงทุ้มเสียงแหลมอะไรต่างๆ คือฟังเพลงได้เลย แล้วก็ตัวมันเองเนี่ยเป็น มีระบบ Dolby ด้วยนะ ซึ่งพอเราปรับ Dolby เนี่ยก็คือปรับ Dolby มีผลทั้งตัวที่เป็นหูฟัง แล้วก็ตัวลำโพงในตัวของมันเองอย่างนี้ฮะ สีสันสวยงามอย่างที่เห็นเลยครับ กราฟิกไหลลื่น แต่เดี๋ยวผมจะพูดถึงข้อเสียอีกทีหนึ่ง นะครับ นะฮะ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะ ทีนี้ โอ้ ตัว Nokia Lumia 930 เดี๋ยวผมให้ดูตัว body รอบข้างก่อนนะครับ นี่คือช่องเสียบ USB ฮะ และนี่ก็คือช่องเสียบหูฟัง ส่วน ด้านหลังก็เป็นเรื่อง ของกล้องหลังนะครับ PureView Cloud Size นะครับ มีแฟลชเป็น OLED เอ้ย เป็นแฟลช LED คู่นะครับ ฮะ นอกนั้นก็จะมีเลนส์ของกล้องหน้า ซึ่งคุณภาพก็ ประมาณหนึ่ง ไม่ได้ถือว่านั่นมาก ครับ แล้วก็ตัวสำคัญเลย หลังจากได้ลองเล่นแล้ว คือตัวเครื่อง 930 ร้อนเร็ว และก็กินแบตเตอรี่เยอะ อันนี้คือข้อหนึ่งที่ต้องทำใจกับตัว Nokia Lumia 930 ตัวมันเองเนี่ยร้อน อย่าง ก็ร้อนอ่ะ คือบอกเลยว่าร้อนคือคุณจับแล้วคุณจะรู้สึกว่ามันร้อนทันที ไม่ว่าคุณจะเล่นในห้องแอร์หรือคุณจะเล่น อุณหภูมิข้างนอกโดยทั่วๆไปเงี้ยแบบห้องที่ไม่ได้ติดแอร์เงี้ยมันก็จะให้ความรู้สึกว่ามันร้อน แล้วการร้อนของมันเองเนี่ยก็คือผมมองว่ามันก็อาจจะสร้างความหงุดหงิดใจ เพราะมันร้อนทั้งพื้นหลังนี่เลย ร้อนเต็มผืนนี้ พอมันร้อนเต็มผืนเนี่ยคุณก็จะจับมันลำบาก ครับ แล้วก็ส่วนอันอื่นๆ ที่ควรต้องระวังคือตัวหน้าจอ หน้าจออันนี้คือผมไม่ได้ติดฟิล์มนะ แต่ผมระวังมากเพื่อไม่ให้มันเป็นรอย การใช้ฟิล์มของมันเนี่ยจะลำบากเพราะมันมีส่วนโค้งเห็นไหมครับ การติดฟิล์มเนี่ยมันจะ อาจจะติดได้แหละแต่ผมว่าอาจจะดูลำบากนิดนึงคือมันมีผิวหน้าจอมันโค้งมากไง หน้าจอมันโค้งแต่ว่าผิวสัมผัสการสัมผัสเนี่ยลื่นไหลไหมสัมผัสนุ่ม นะครับ แล้วก็การที่เราจะดู YouTube หรืออะไรต่างๆทำได้ดีครับ ไม่ติดอะไรเลย ติดแต่ในเรื่องหลักๆก็คือตัว ความร้อนที่เกิดจากตัวเครื่องมัน แล้วก็ตัวสีของหน้าจอ อันนี้แล้วแต่สไตล์ความชอบ แต่ว่าผมรู้สึกว่าตัว OLED มันสีมันปลีด นะ สีมันปลีดไปสักหน่อย นะครับ แล้วก็ตัว ความลื่นไหลระบบปฏิบัติการลื่นอยู่แล้วสำหรับใครที่เคยใช้ว่าเราจะเล่นแอปนะครับ เราก็เล่นแอปได้ตามปกติ นะฮะ ระบบเสียงเนี่ยครับ เสียงดีมาก คือตัวมันเองเนี่ย อันนี้คือเสียงจากลำโพงเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอลดมาหน่อย ตัวของตัวลำโพง เสียงดัง มีมิติ เปิดแล้วก็ไม่แตก จึงจนบางทีต้องลดเสียงมันลงมาเลยด้วยซ้ำแล้วยิ่งเราถ้าเราใส่หูฟังนะครับ แล้วเราได้หูฟังดีๆเนี่ยผมใช้หูฟังก็ค่อนข้างจะเกรดดีเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยครับ เวลาที่เราปรับให้มันเป็น Dolby แล้วก็ปรับแต่งเสียงเนี่ยคือเสียงมีมิติมาก แล้วก็ เป็นเสียงที่ให้ทั้งเสียงแหลม เสียงกลาง เสียงทุ้มได้อย่าง ครบ ฟังแล้วก็เพลินหูดี ทีนี้ คำถามว่าความคุ้มค่าของราคาผมรู้สึกว่ามันราคาสูงไปนะ เมื่อเทียบกับตัวคุณสมบัติแล้วเนี่ยก็คือ 19,000 ใช่ไหมประมาณนั้น ราคาค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวว่าแบบเฮ้ยมัน คุณสมบัติที่ได้อย่างเงี้ยผมมองว่ามันมีอาจจะมีรุ่นอื่นๆของตัว Lumia นะครับ Lumia แน่นอนเด่นชัดที่สุดก็คือตัว Here Map แล้วก็ Here Drive ที่ผมแนะนำเลยความแม่นยำของตัว GPS และ Navigator ของมันแผนที่แม่นมาก เราอยากจะแนะนำให้ทุกคนที่มีตัว Lumia อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามเหอะก็คือคุณมี GPS นำทางที่แม่นมาก แล้วก็คำนวณได้อย่างแม่นยำผมไปเที่ยวต่างจังหวัดทุกครั้งผมใช้ โนเกีย ตัว Here Drive นะครับกับ Here Map ผสมกัน ก็ทำงานได้ดีมาก ก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนลองเล่นกัน นะครับ ส่วนวันนี้เนี่ย บทสรุปของความคุ้มค่าผมให้รู้สึกว่ายังไม่ถือว่าประทับใจมันแค่ ถ้าราคาประสิทธิภาพคือ 19,000 เนี่ยเมื่อเทียบกับฝั่ง Android เนี่ยผมรู้สึกว่าAndroid ยังมีตัวเลือกอื่นๆที่ดูน่าสนใจกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องถามว่าแบบคนที่ใจรักตัว Windows Phone เองเนี่ยรักอะไร อย่างผมรัก Windows Phone เพราะว่าการทำงานที่มันลื่น แล้วก็เร็วเมื่อเทียบกันแล้ว อย่าง Facebook เนี่ย Facebook ของ Android กับ Facebook ของ Windows Phone ต่างกันตรงที่ Facebook Windows Phone เนี่ยจะดึงฟีดล่าสุดที่เป็น just now just moment อะไรเงี้ยขึ้นมาเลย ส่วนบน Android บางทีโพสต์บางโพสต์ไม่อัปเดตแบบล่าสุดจนถึงเป็นวินาที อันนี้คือผมแค่นั้นนะสำหรับผมใช้ส่วนตัว ส่วนใครยังไงก็ลองไปดูและการสนใจตัว Nokia 930 ก็ลองไปดูที่ช็อปได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ และก็สวัสดีครับผม